ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดอะเป็นแนวเลยอะเนาะ
โอ้รวดเร็วมาก
เอาลงมาลูก
ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงอันนี้ลงอันนี้อันนี้ลงริมนี้ลูกอันนั้นมันรูปแล้ว
อ่า
อันนี้มันยกมาลงริมนี้โอ้ ตรงนี้มันมุมเด็กลง
ปนนี่เร็วปนดูปนน้อง
มาอย่าไปเหยียบอันนั้นดิ มา นี่เหยียบดิเหยียบให้มันโตให้ลูก เย้
ลงมา
ลงไปพร้อมน้องเลย ไป ลง
ปนขึ้นทางนี้บ้างลูก
แม่ลงมา แม่เดินไป
คุณอยู่ไหนอ่ะ คุณอยู่ไหน ช่วยด้วย
หายโอ๊ยคุณหายเลยอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้น้องลงมา
ช่วยด้วย
ไงดี ไงดีคุณหาย
เร็วน้องมาเล่นด้วยแล้วลูก
โอ้ย หายแล้วหายไปแล้ว
อ้าวปีนขึ้นเร็ว
ระวังดีๆลูกเก่ง เหยียบทีละขั้นลูก จับขึ้นมาจับขึ้นมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆโดด ขึ้นได้อะคะตรงนี้ มันขึ้นบันไดไหมลูก
แต่เราขึ้นได้ต้องใช้
เหยียบดีๆ
ไม่เจอ
แป้งดีๆลูก
เดี๋ยวเรามาก่อนเดี๋ยวเราลงเสา แล้วต้องตามเรามา ใช่ไหมคะ
อ้าวไปโยนโดนพี่เขาทำไม
ใช่ไหมคะ
ปนมา
เดี๋ยวให้ก่อน ขึ้นบันได
อย่าไปขึ้นทางนั้นสิลูกเดี๋ยวชนกันเดี๋ยวเรา
ปนขึ้น ไปน้อง
หลบพี่เขาหลบพี่เขาหลบพี่เขาลง
เราไปด้วย
แบ่งกันแบ่งกัน
แต่เราอยากไป
ไม่เจ็บนะลูก
แต่เราอยากไปด้วยอ่ะ เราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ให้มาฝั่งนี้อ่ะ
ขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปครับ อ้าวลงมาปีน
รับรู้ว่าคุณเดิน
ไม่ได้แล้ว
เหยียบเหยียบขั้น เขียนให้กัน
เออ
ขึ้นไม่ได้คุณต้องอยู่ ไหน ไม่ได้
มา
ปวดฉี่หรือเปล่า
ลงมาลูก
ไปลงพร้อมให้คุณเลยหันหลังลง หันหลังลงปะ หันหลังลง หันหน้าแล้วไม่หันหลัง อ้าวไปเอาแล้วโอ้ย
หลังลงของคุณนะ
คุณหันหลังลง
แม่ครับคุณมีอะไร คุณมีเหลือแบบนี้เหลือ